ระหว่างนุบาทามะกับเกียร์ โครนิเคิลโอเคเปิดคลิปเรียบร้อย ไป
มาแล้ว
อะไรมาวะ
ฮะ
อะไรมา
ไม่รู้พูดไปนั่นแหละ
6 3
สาม
เวียงก่อนเนี่ย ปึ๊บโอ้โหเบคไม่รู้เลยว่ะเด็กเอง
เปลี่ยนสามครับ
ทำมันเล่นมาเก็บต่อพรีเมียมไม่เฉยไม่ได้ทำมาไอ้นี่ไม่ได้ทำมาขาย ไม่ได้ทำหรูเพราะทำหรูไปมันก็ราคาตกอยู่ดีเพราะมันเอาไปต่อไม่ได้
รอเล่น เฮ้ยพูดอย่างนี้คนดูคลิปนี้เขาก็ไม่เก็บกันอีกเกียร์
ไม่มันเอาไปถ้ามันจะเอาไปต่อพรีเมียม มันต้องรอบล็อก2020อ่ะ ก็ไม่เก็บก็ได้อะ
คิดไกลไปคิดไกลไปเล่นแบบ มันภาคจีอ่ะ
คิดไปไกลพี่ผมก็คิดว่าผมจะเก็บนุบะไว้เล่น14ผมยังขายออกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ผ่าน
จั่ว
อยากได้อยู่เนี่ย
11ครับ
จบเทิร์นเอ้ยทุยเข้ามาเลย
โลก
ผ่านครับ
กูเล่นแวนมันวะเนี่ย
อยากเจอเสียงหนาวอ่ะ
โอ้9,000ครับ
เข้าครับ
ตี
เข้าเลย
เพื่อจบ กูเล่นเกียร์เป็นอะไรตลอดเลยวะ
เออกินเหมือนมา
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เอ้ยกินใคร
บาย9,000ข้างครับ
เกียร์ปล่อยครับ
ดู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 ไม่ดูไม่ดูอย่า
15แวนครับ9,000ครับ
เข้ามา โอ้โห กาด5,000ครับ
รวยเลยนะ
ผ่านครับ
เอาทำไมแฟนเพื่อนไม่ตอบเราอ่ะ
ตีข้าง เฮ้ยมึงพูดออกคลิปนี้เพื่อนถ้าเพื่อนมึงดูอ่ะ
งงวะ
เข้าครับ
ไม่ดูหรอก
มันไม่เล่นการหรอ
เออ เล่นกูแตกอะ
โอ้ย
เสียงหนาว
อาซิดว่ะ
เจอพอดีด้วย
อาซิด
เนี่ยเก็บฮิวไว้เรียบร้อยโดนลินเน่ไตแรกเลย
เดี๋ยวคุณเพิ่งเกียร์2
ไม่ผมหมายถึงข้ามเทิร์นมันปาจีกาได้ไง
อ๋อ แอะ
เสียงหนาวเลยกูบอกเลย
สองพี่
หนาวหนาวหนาว พี่ไปดูคลิปผมยังเปลี่ยนกฎการสไตล์อ่ะกับเปลี่ยนกฎการเจียซิดอ่ะ
มึงกูเห็น ดูกดอะไรที่มึงดูดาร์กบล็อกสี่มึงบล็อกลิสแชมป์เฮียอะไรมึงอะแล้วกูแพ้กูมึงจัดตามเขายังไงฮะ
เออ ไม่อันนั้นมันไม่ใช่บล็อกอันนี้มันคือบล็อกพรีเมียม
เหรอ
มันคือพรีเมียม มันได้กับโกแชมป์โลกล่าสุดพรีเมียมอ่ะ
ที่ให้ตีครับ11
มาแล้ว
เปิดมาก็ชื่อไฮกูเลยเว้ย ไปครับชี้ไปทางแวนครับ รับไปก่อน5,000
ดีฟติดบีท
16แวนครับ
ปล่อยครับ
เอาไปคิ
เฮ้ยไม่
จบครับ
อ้าวไม่ตีข้างด้วยเว้ย
ไม่สักข้าง
มัน11
เออเนาะ
ฮะ
ไปชี้ไฮเขาเนี่ยว่ะ
อ๋อ
ไปครับน้อง
ตายตกตามกันไปนี่มันต้องเล่นให้เท่าเทียม
<laughs> มันอยู่นี่แล้วมันอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
กูกำลังจะเอาจีออกให้เลย เกียร์สามมันก็ใส่เยอะนะเด็กนี่ใส่8ใบนั่น
ก็มันไม่มีไงเบคมึงจัดดีๆนะกูเล่น2เกม แปลก2เกมมาเนี่ย
อะไร
เท่าไหร่
14
เข้าครับ
พลังข้าง
ฮิวฮิวได้ไม่ได้
เออ
อยู่ไม่ได้จบเทิร์นละ
เอาแวน
ซีบีเลยน้อง
ไม่มีครับ
ให้ยืม
คอเฮ้ยเดี๋ยวการ์ดกู
จวน
สวัสดต้องทำไงนะ
เดี๋ยว ผมจวนหนึ่ง แล้วเลือกคอหนึ่งใบ
พี่ใช่ไหม
ใช่พี่
พี่กับผมคนละใบ
พอคนละใบ
อ่ะคอไป
มาทับกอง
เดี๋ยวเทคออโต้ใช้ไม่ได้หรือเปล่า
เอาอะไรของผมใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้พี่ของพี่ไม่ได้
โหมึงสองมาตรฐานเกิน
เอาอยู่แล้ว
16ครับ
ปล่อยเลยเฮ้ยเดี๋ยว
เอาตายนะตายนะ
เอามาเข้ามาพี่มือลั่นกูลืมดูดำกู
แต่พอข้าง สแตน
โอ้โห
ขี้มัน
จบครับ
เออไม่ตีมันตีได้อะ
เอ้ยตีได้นี่หว่า
เออมันตีสองเออมันตี19อะ
ข้าง
19
ขอหมื่น
ข้างครับ
15,000ด้วย
อันนี้ของหมื่นห้า เฮ้ยเสียงหนาวเสียงหนาว
โอ้ย
เจอไหม
เฮ้ย เบคมึงแอซิดแบบเดิมเลยเฮียอะไรเนี่ย
พี่ขับได้ยังไงดีกว่า อ่ะเรียบร้อยไปเกิดคุณบอกเลย
กูว่าไปเกิดว่ะ
ไปเกิดดีเราเหี้ยอะไร
กูไม่รอดว่ะ ตีข้างไป หิวดิโอ้โห
เสียงหนาวเสียงหนาวเสียงสั่น
สกิลแวน
เอาอีกแล้วจั่วพอไปหลังมือ ลงมาเจ็บ
นึกว่าเสียบ
เหี้ยยิ่ง
เข้าเลโซบวก3,000
เอาแล้ว
16ข้างครับ
อุ้ยเอา 16ข้างเอาไปเลย 16ข้างด้วยเอา
เออ 16 ข้างด้วย
16แวน
โอ้16แวนเลยนอกแงกไปแล้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อันนี้ได้เดียว19อันนี้ 29มิด
เข้ามาเนาะ
ผ่านครับ
สแตนมาคุณเหนื่อยเลยนะ จัวไล
เอ้ยเสียงหนาว มาแล้ว
สไตล์ครับ ตัวอะไรดีวะ
เอกซัส
เอกซัสใช่
แล้วก็หงายเพียงนั้น
สไตล์เกียว ไปใต้กอง
ขึ้น3ลง2
เดี๋ยวนะ
เกียร์สองครับ
ก็ต้องคอเกต
3
3ดิ
แล้วก็ลงไป2
เออ เดี๋ยวนะเช็คไปแล้ว
แอบไปแล้ว
เฮ้ย
รู้ตัว
ไปไหนวะ โอเค
เนี่ยพี่ลงเอามา10เล่นหมดแล้วอ่ะ รีบผมมีแต่ลายน่ารักน่ารักว่ะงงไว้เนี่ย แม่งแพงชิบหายเลยแต่ลายแบบ อ้วก
11แวนคอตบัสเปิด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแกงสั่น
5,000ครับ
ตี15 16คอตบัสนี่บวก1,000
หมื่นครับ เมื่อกี้ใบแล้วพี่
มือ
สี่
4 ใบ คอโซ
กับใต้
ตีคอตบัส
กดเทคไหม
กดตี
กดบวก3เอ้ยบวก6เป็นบูท13
นี่ก็ บอกน้อยจังวะ
มันบวกตัวละ2,000นะ
อ๋อไป
บูท 13 11 12 25
เท่าไหร่ครับ พี่กะ เทคอันนี้เกิดก่อนแล้วเหรอ
ไม่ดีสิ
ใช่ใช่ ดึงได้ดึงได้ดึงเลยบูทหาย
ไม่บาย
ไม่บาย เอาโดนลินเน่ตายแรก สองขี้
ตี
แดมมืด
เท่าไหร่ครับพี่
31
31ตี
เฮ้ยโคตรเยอะ
เอาเขาเชียร์ซิพี่กับมาเห็นนั่นดิอันนี้ทิ้งไหม26
ไม่ได้ดูกูยังเครียดในมือกูเลยตอนนั้น
ทิ้งไหมพี่ ทิ้งไหมพี่
26 ทิ้งไหม
เอาทิ้ง
ทิ้งจะเป็น20
ถ้าทิ้งเป็น 26
ไป เลยเถอะ
เทคเป็นนี้
อ่ะ
เทคฮิวไป
เออไป
เทคนิคก่อนก็ได้น้อง
รับเน้นๆรับเน้นๆกูเนี่ยรับเน้นๆ
รับจบรับจบ
ฮิวไปนี่
ครบวงจรโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
เท่าไหร่นะพี่
เอาเยอะเอาเยอะ31
นี่กลับมาจีกาเทนนาอะไรเลยวะ
กูใช้เทอนี้ไม่ให้หมดได้อีก
เท่าไหร่วะ30,000 41,000ของพี่ตี26
เดี๋ยว31ตี 31 สองลูกน้องเบาๆ
31
อันนี้กาด20,000บวก5,000
นั่นเท่าไหร่วะเนี่ย
นะครับ3ไลท์
โอ้3ได้วะ เอาวะ
เหลือเถอะ
หิวโอ้โห
อยู่ได้
พลังข้างนี้
แต่โดน2ขี้ก็ตายอยู่ดี
อีกแกไม่เก็บไม่ใช่ แล้วก็
จบแล้ว
สกิลเลอร์เฟก
กดเทคแวนปักคอมือหนึ่งใบ
คนละใบครับ ขอไปนี้
ขอใช้ออโต้ไม่ได้
ครับ
ใช้ออโต้ไม่ได้ครับสไตล์เจเนเรชั่น
ไว้นี่นะ
แปะ
ชิโนอิลินเนะว้า
ชื่อไฮ21 2ขีดแวน
เฮ้ย แรงจังวะ
21 2ขี้
21 2 คีเอา2 คีด้วย
ใช่
มึงใส่อะไรบ้างเนี่ยอาจารย์ถามจริง
ก็ใส่ธรรมดา ใส่ใครอะ
21 2 คี21 2 คี
ใช่แล้ว
อีกัด ไปไหนมันดีเบ็ก
ใบพี่ไม่มีพี่ใช้ใบนักสัตว์ไม่ได้ อุรุรุ เตะใต้กองก็ได้แล้วแต่เราจะชอบ
ไหนรู้แต่ตากอนของมึง
อุรุรุแล้วก็นี่เตะกับ
ไอ้นี่เหรอ โอ้ย
แล้วแต่มัก ถ้าพี่อยากตัดคอร์สตัดของเล่นเขาพี่ก็ทำ
แล้วถ้ามันเปิดได้
เปิดได้ตัวเดิมก็ผมอะก็ผมเปิดได้ตัวเดิมอะ
อย่างนี้
ก็ธรรมดา
อ๋อ อะไรเนาะเข้ามาเลย เฮียไม่ค่อยต่างเลยนะ
แต่ตัวนั้นมันได้จั่วแต่ตัวนี้มันตี11
ที่มึงมีกี่ใบพี่
5 ใบเนาะ
5ใบ เทคนิค ลากมือสอง ใช่ลากมือสองใบ
บวกครับบวก 15,000
ออกใบละ15,000สองขีดตีก็เป็นสองขีด
ไล่ลำดับการตีน้องอยากเอาตัว19ตีก่อนไหม
ใช้ออโต้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เทคออโต้ครับ
เออ
ตัวไหนตีก่อน
เอาตัวหลังตีก่อนนะเป็นเท่าไหร่วะ
บวกอีก3,000 19 21
มันตีมันไม่ตี14,000อ่ะ
ไม่มัน
22
บวก5,000แล้วก็บวกเทคหมื่นจากเทคออโต้
14
แล้วก็ยัดโซโวยเป็น 22
19
เออ
22 ยัดโซ
อ๋อ 12
19 22
2ขีดด้วย
ใช่แล้วปล่อยแตก
ขีดการ์ดไป
รับจบ
เอาใครดีวะนี่ เตะใครดี
เตะตัวเดียว
เดี๋ยวเตะตัวนี้ได้ไหมวะไม่ได้
ไม่ได้โดนชิบหายอยู่
ไม่ได้
โอ้ยนี่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่เฉยได้ไหม
ใช้เฉยๆได้แต่ชิวไม่เพิ่ม เฉยๆได้26มิด
24ต่อ
ตอน24 2ขีด
สองขี
จะไปกระแตก
เฮ้ยจังไหนก็แหลกดี
ยังไงกระแตก
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอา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 
18ครับ
เฮ้ยเก็บก่อน
เฮ้ยเซฟก่อน
33 ครับ
เข้าเลย What the fuck
เอ้ยไม่มีแถมเลยวะ
18ครับ
หิวเออ ไป เกียร์โคตรอ่อนอ่ะเบคกูจะเติมนี้ไหมเนี่ย
ไม่มันเก่งอยู่พี่มือไม่ขึ้นเฉย
โอเค